สวัสดีเจ้า วันนี้ครูนูก็มาเจอกันตอนบ่ายนะเจ้า วันนี้เนาะ อากาศกับกำลังดีนะเจ้า <laughs> วันนี้มีนายแบบนางแบบมากันเต็มเลยนะเจ้า อ่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ครูนูก็พาทุกๆคนนะคะ มาชมความน่ารักของเด็กๆนะคะ พอดี อ่า เพื่อนๆของ หลานนะคะ มาเที่ยวเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าความน่ารักของเด็กๆมันเป็นยังไงนะคะ
พี่ไปเอาคนเดียวก็ได้
ไปไหน อ่า สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
น้องน้ำตาลค่ะ
น้องน้ำตาล น้องน้ำตาลเป็นลูกใครคะ
แม่ต้อนค่ะ
อ๋อ แล้วเรียนอยู่ชั้นไหนคะ
อนุบาลสาม
อ่าน่ารักจังเลย ชอบเรียนวิชาอะไรคะ
อืม จะเรียน บวกเลขค่ะ
บวกเลขโอ้เก่งจังเลย
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ อ่ะ มานั่งซินะใครน่ะ ผมชื่ออะไรครับ
พี่ชยุทธครับ
ชายุทธเป็นลูกใครเอ่ย
ลูกของแม่ฝ้ายครับ
อ๋อ แล้วเรียนชั้นไหนแล้ว
ปสอง
ปสอง แล้วชอบเรียนวิชาอะไร
คณิตศาสตร์
เออ รู้จัก เฟซบุ๊ก ไหมตอนเนี้ย
รู้จักครับ
ชอบเล่น เฟซบุ๊ก ไหม
ไม่แม่ไม่ให้เล่น
ไม่ชอบเล่นอ๋อแม่ไม่ให้เล่น แม่บอกว่าไง
ถ้าผมเล่นแม่จะถ้าผมเล่นแม่จะตี
<laughs> ทำไมทำไมแม่จะตีกลัวกลัวไม่อยากเรียนหนังสือเหรอ
ครับ
แล้วน้องน้ำตาลเล่น เฟซบุ๊ก ไหม
เล่นอยู่
เออ แล้วแม่ว่าไหม
ไม่ว่าบางครั้งผมก็ดูการ์ตูน
อ๋อดูการ์ตูน อ่า
บางครั้งผมก็เล่นเกม
แล้วเขาก็เล่นเกม เล่นเกมแม่เลยไม่ให้เล่น อ่าไหนสองคนนี้เป็นใคร
ดูนู่นคุณตำรวจสิ
อ่านั่นใคร นั่นลูกใคร
ลูกแม่แปม
อ่ะ
บอกเลยไม่ได้
หนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรลูก มานี่เราเดี๋ยวจะตกเร็ว
พิซซ่าใจ
พิซซ่ามานี่เร็ว
จะไปขิงน้ำคน โอ๊ย ไป
<laughs> พิซซ่ามานี่เร็ว พิซซ่า อ่ะพิซซ่าสัมผัสกันเร็ว เสียงดังกะอย่าเสียงดังกะพิซซ่าสัมภาษณ์กันเร็ว ฮะ อันนี้เป็นลูกใคร <laughs> คนนี้ไม่ชอบถ่าย คนนี้ คนนี้เป็นลูกใคร
ไม่บอก
บอกมา
ไม่บอกแม่หนึ่ง
บอกมาเดี๋ยวนี้
แม่ไม่มีเพื่อนลูกฉันบอกแล้วลูกแม่
ก็บอกมาได้ ก็ไม่ได้ถ่าย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามา อ่านั่งนั่งนั่งด้วยกันก่อนนั่งด้วยกันก่อน อ่ะพิซซ่าเร็วถามก่อนพิซซ่าลูกใครคะ
ลูกแม่แป๋มค่ะ
ลูกแม่แปมค่ะ เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
อนุบาลสาม
อนุบาลสามน้องพิซซ่าชอบเรียนวิชาอะไร
อีสานไม่บวก
ฮะ
ไม่ไม่บวก
บวก
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์อ่ายากไหมเรียนยากไหม
เฮ้ย ไม่อยาก
อ่ะโตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะถามน้ำตาลก่อนน้ำตาลโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคุณครู
อยากเป็นคุณครูพิซซ่าอยากเป็นอะไร
อยากเป็นคุณครู
อยากเป็นคุณครูไอรินอยากเป็นอะไร
ยังไม่รู้โอ้ยไม่ถามผมบ้างเลยเหรอยังไม่รู้
ฮะ ไอรินยังไม่รู้
เอ๊ะ
เอาโฟกัสอยากเป็นใคร
หมา
อยากเป็นหมอทำไมอยากเป็นหมอ
เพราะว่าจะได้รักษาผู้ป่วยและครอบครัว
อ๋อ อ๋ออ่ะแล้วทำไมน้ำตาลอยากเป็นครู
เพราะว่าได้เรียนนักเรียน
ได้ได้เรียนได้สอนสิ
ได้สอน
ได้สอนนักเรียนทำไมพี่ซ่าอยากเป็นครู
ได้สอนนักเรียน
ได้สอนนักเรียนอยากสอนวิชาอะไร ฮะ อยากสอนวิชาอะไร
คณิตศาสตร์มั้ง
อ่ะแล้วไอรีนนะไอรีนทำ
ไม่รู้
ทำไมไอรีนถึงคิดไม่ออกว่าอยากเป็นอะไร
คิดไม่ออก
ทำไมอ่ะ
นึกไม่ออกเลยเพราะอยากเป็นทหาร
ไอรีนชอบชอบเรียนวิชาอะไร
อืมคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์เอออยากเรียนเรียนคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ยากไหม
ไม่อยาก
ไม่ยากอ่าเก่งมากทุกคนอันปันอยากเป็นอะไรครับ
แต่
ฮะ ไม่รู้
ตำรวจรุ่นจิ๋ว
<laughs> ใส่ชุดตำรวจแต่ไม่รู้ว่าอยากจะเป็นอะไร
น่าจะต้องเป็นตำรวจนะ
อ่าเด็กๆสมัยนี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคนเก่งด้วย มีใครอัน ชอบเล่นโทรศัพท์บ้าง
หนู หนู
ทำไมถึงชอบเล่นไม่
สนุก
มีใครชอบอ่านหนังสือบ้าง
ผมรู้ด้วยหนูอ่านหนังสือไม่เป็น
เออเก่งเก่งเก่ง ยังอ่านไม่เป็นอยู่อนุบาล แล้วเวลาเล่น เฟซบุ๊ก เล่นอะไร
ดูเฉยๆนะแล้วก็ถ่ายรูปลง
เอาถ่ายรูปลงถ่ายรูปลงเฟซ <laughs> เด็กสมัยนี้ก็ถ่ายรูปลงเฟซนะคะทุกคนเห็นแอร์ในความน่ารักของเด็กๆนะคะ
ผมยุ่งกับตำรวจ
น่ารักทุกคนน่ารักมากเลยอันนี้น้องไอรินนะคะอันนี้น้อง
อย่ามายุ่งกับตำรวจ
พิซซ่าอันนี้น้องอันปานอันนี้น้องโฟกัสอันนั้นน้องน้ำตาล
ลิงน้อย
ลิงน้อยน่ารักมากอ่าขอบคุณทุกคนมากนะคะ วันนี้มา
ข้าเป็นตำรวจ
วันนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
มา
มาเที่ยว
เที่ยวถ่ายรูปแล้วก็มาเที่ยว
มาถ่ายรูปทำอะไรกัน
ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊ก
<laughs> ถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก อ่ามีความสุขไหม
มีความ ไม่มี
ไม่มีทำไมไอรินไม่มีความสุข
ไม่ได้ถ่ายรูป
ไม่ได้ถ่ายรูป
ไม่มี
ก็ไอรินไม่ถ่าย
ไม่มีเหมือนกัน
ก็ขี้เกียจ
อันปันทำไมไม่มีความสุข
เขาถ่ายเยอะ
เขาถ่ายเยอะเขาไม่แบ่งให้ไอรินถ่าย
ที่จริงก็แบบ
จะบ้าไง
ไอรินไม่ถ่ายเนาะเนาะ
ใช่ที่จริงก็แบบให้
เออเนาะ
กันแต่ที่จริงก็ถ่ายสองรูป
จะบ้า สองลูกนะ
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปนี่นี่นี่น้ำตาล
ของ
อันนี้ถ่ายวิดีโออันนี้น้องโฟกัสนะครับอันนี้น้องพิซซ่าอันนี้น้องไอรีน
น้องพิซซ่า นู่นน้องอัมปัน
ไอรีนทำอะไรลูก
ทำอะไรนึ่งหลังเท้า นึ่งหลังรองเท้าเล่นหน้าเขา
โอเค ขอบคุณนะคะทุกคนอยู่กับเด็กๆนะคะก็
ไม่ต้องขอบคุณ
มีความสุขนะคะ
ไม่มีความสุขไม่มีความสุข
มีความสุขเยอะเลยอ่ะ
บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบายเย้แล้วเจอกันใหม่
เอ้ยหันมา
บ๊ายบายเบลเลย
อ่าบ๊ายบายอ่าไอรีนบ๊ายบายกันบ๊ายบายอ่าน้ำตาลบ๊ายบายน้องพิซซ่าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าจบแล้วจบแล้ว
จบยูทูบเบอร์แล้ว